ดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะนักเรียนคะกลับมาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมอีกแล้วค่ะเพิ่มเติมนะคะคือมีหน้ากลมๆแบบนี้ค่ะหน้ากลมมากเลยวันนี้คุณครูกุ๊กไก่จะสอนเรื่องอะไรนักเรียนรู้ไหมก็เรื่องดวงจันทร์ใช่ไหมคะอ่าเรื่องดวงจันทร์ดูรูปดวงจันทร์และดูหน้าคุณครูกุ๊กไก่สิกลมเหมือนดวงจันทร์เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะดวงจันทร์นะคะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองนะคะยี่สิบเจ็ดวันนะคะเจ็ดชั่วโมงสี่สิบสามนาทีใช้เวลาในการโคจรรอบโลกนะคะยี่สิบเก้าจุดห้าวันค่ะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้นะคะเรายังต้องเรียนเรื่องดวงจันทร์กันก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเก็บคะแนน สัปดาห์กันค่ะ เด็กๆคะเรามาทบทวนนะคะแล้วเราก็มาเรียนกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะดวงจันทร์ค่ะดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกมีมวลน้อยมากทำให้มีแรงโน้มถ่วงน้อยจนไม่สามารถดึงดูดบรรยากาศไว้ได้จึงทำให้อุกกาบาตพุ่งชนดวงจันทร์ได้อย่างอิสระ พื้นผิวประกอบไปด้วยหินบะซอลต์นะคะฝุ่นผงและอุกกาบาตดวงจันทร์มีอิทธิพลกับโลกทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรมสุริยุปราคาและจันทรุปราคาค่ะเดี๋ยวคุณครูกุ๊กไก่ก็จะมาสอนนะคะเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรมสุริยุปราคาและจันทรุปราคากันต่อค่ะ นักเรียนค่ะเนื่องจากดวงจันทร์มีการโคจรรอบโลกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับการหมุนรอบตัวเองของโลกแต่การหมุนรอบตัวเองของโลกกับการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกใช้เวลาไม่เท่ากันคือดวงจันทร์โคจรรอบโลกใช้เวลามากกว่านะคะจึงทำให้ดวงจันทร์ปรากฏให้เห็นณตำแหน่งเดิมช้าลงทุกวันจึงทำให้การขึ้นและการตกของดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงไปทุกวันด้วยค่ะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะลูกว่าดวงจันทร์นะคะจะขึ้นนะคะในตำแหน่งเดิมแต่จะขึ้นช้าลงไปนะลูกในทุกๆวันนั้นนะคะ นักเรียนคะเรามาดูกันต่อเลยค่ะดวงจันทร์ขึ้นหมายถึงนักเรียนขาในสไลด์นี้คุณครูกุ๊กไก่ขอให้นักเรียนนะคะจดลงในสมุดปกอ่อนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะเรามาดูกันนะคะว่าดวงจันทร์ขึ้นนั้นหมายถึงอะไร ดวงจันทร์ขึ้นหมายถึงดวงจันทร์มาปรากฏอยู่ณขอบฟ้าทิศตะวันออกซึ่งจะเป็นเวลาใดก็ได้ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนและต่อมาก็คือดวงจันทร์ตกดวงจันทร์ตกก็หมายถึงดวงจันทร์มาปรากฏอยู่ณขอบฟ้า ทางทิศตะวันตกและขึ้นนะคะเวลาตกของดวงจันทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนักเรียนขาฟังอีกรอบนะคะดวงจันทร์ตกหมายถึงดวงจันทร์มาปรากฏอยู่ณขอบฟ้าทิศตะวันตกเวลาขึ้นเวลาตกของดวงจันทร์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะนักเรียนขา ดวงจันทร์นะคะจะขึ้นช้าห่างกันประมาณกี่นาทีคะคุณครูกุ๊กไก่เคยพูดไปแล้วจำได้ไหม ไปดูกันต่อค่ะ สาเหตุนะคะที่คนบนโลกเห็นดวงจันทร์ช้าลงประมาณวันละห้าสิบนาทีค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนไฮไลท์ไว้เลยนะคะจดไว้ก็ได้ค่ะคนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์ช้าลงประมาณวันละห้าสิบนาทีนั่นเป็นเพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะคะใช้เวลาเพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ หรือว่าหนึ่งวันของเรานั่นเองค่ะนะคะแต่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกใช้เวลา ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง วันค่ะนะคะเราจึงเห็นดวงจันทร์ปรากฏณตำแหน่งเดิมช้าลงลงทุกทุกวันค่ะไม่ว่าจะเป็นวันข้างขึ้นก็ตามหรือวันข้างแรมก็ตามค่ะเราจะปรากฏว่าขอโทษค่ะเราจะพบว่าดวงจันทร์จะหันด้านสว่างเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอเมื่อสังเกตดวงจันทร์บนโลกจะพบว่านะคะจะพบว่าในวันข้างขึ้นค่ะดวงจันทร์นะคะจะหันด้านสว่างนะคะไปทางทิศตะวันออกดังนั้นเมื่อเราสังเกตค่ะเห็นดวงจันทร์ค่ะเราสามารถบอกได้ว่าวันนี้เป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรมนักเรียนค่ะคนสมัยก่อนนะลูกเขาไม่ได้มีนาฬิกาแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะเขาแทบจะไม่รู้วันและเวลาค่ะเขาจะอาศัยมองอะไรคะดวงจันทร์ค่ะนะคะถ้าดวงจันทร์นะคะด้านที่สว่างนะคะเห็นเป็นจากอะไรคะมืดใช่ไหมคะก็ไปสว่างสว่างสว่างเราจะเรียกว่าข้างขึ้นนะคะแต่ถ้าดวงจันทร์จากอะไรคะจากมืดมืดมืดนะคะมามาแบบมามืดสนิทนะจากเอาใหม่ค่ะจากมืดไปสว่างสว่างสว่างเราจะเรียกว่าข้างขึ้นค่ะแต่ถ้าจากมืดจากสว่างแล้วมามืดมามืดมามืดเราจะเรียกว่าข้างแรมนั่นเองค่ะ นักเรียนขาอันนี้นะคะเป็นข้อสิ่งที่ควรจำเกี่ยวกับดวงจันทร์ค่ะดวงจันทร์จะขึ้นและตกช้าลงอย่างสม่ำเสมอประมาณวันละห้าสิบนาทีในวันข้างขึ้นดวงจันทร์จะขึ้นในเวลากลางวันก่อนดวงอาทิตย์ตกและตกในเวลากลางคืนค่ะนะคะต่อมาในเวลาข้างแรมค่ะดวงจันทร์จะขึ้นหลังดวงอาทิตย์ตกหรือขึ้นในเวลากลางคืนและตกในเวลากลางวันค่ะมาดูกันข้อที่สี่กันต่อค่ะในวันขึ้นแปดค่ำดวงจันทร์จะขึ้นเวลาประมาณเที่ยงวันและตกในเวลาประมาณเที่ยงคืนในวันขึ้นนะคะ ในในวันขอโทษค่ะในวันแรมเจ็ดค่ำค่ะดวงจันทร์จะขึ้นในเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะและตกในเวลาประมาณเที่ยงวันค่ะมาต่อดูข้อต่อไปค่ะดวงจันทร์จะต้องใช้เวลาประมาณสามสิบวันจะมีเวลาขึ้นและเวลาตกใกล้เคียงกับเวลาเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะนักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนะคะเกี่ยวกับดวงจันทร์แบบนี้ค่ะคุณครูกุ๊กไก่นะคะจะมีสอบท้ายสัปดาห์ใน Google Form ด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะเด็กๆคะข้างขึ้นข้างแรมค่ะเกิดจากดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นทรงกลมไม่มีแสงสว่างในตัวเองด้านสว่างจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ส่วนด้านตรงข้ามไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกทำให้มุมระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมองดูดวงจันทร์จากพื้นโลกเราจึงเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนแปลงไปเป็นวงรอบค่ะนักเรียนเห็นไหมคะอ่าจากกลมๆแบบนี้ค่ะก็จะไหมคะอ่านักเรียนดูนะคะจากที่มันกลมๆนะคะลูกอันนี้คือสว่างเต็มดวงแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมามืดเห็นไหมคะก็ค่อยๆสว่างค่อยๆสว่างจนมาถึงสว่างเต็มดวงนะคะหมุนเวียนแบบนี้ไปค่ะนะคะดวงจันทร์จะเปลี่ยนไปในทุกๆคืนค่ะนักเรียนค่ะและดวงจันทร์ก็จะกลับมาซ้ำกันในแบบนี้ทุกๆเดือนค่ะ มาดูกันต่อค่ะวันเพ็ญค่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองใช่ไหมคะน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราไปทำอะไรกันคะวันเพ็ญวันเพ็ญเราก็ไปลอยกระทงนั่นเองค่ะวันเพ็ญนะคะขึ้นกับนะคะตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำค่ะนะคะเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์จะตกกระทบค่ะตั้งฉากกับดวงจันทร์พอดีผู้สังเกตที่อยู่บนโลกจะเห็นว่าดวงจันทร์นั้นทำไมคะส่องแสงสว่างเต็มดวงเลยค่ะนักเรียนขาในวันเพ็ญนะคะดวงจันทร์เราก็จะสว่างเต็มดวงเราก็จะออกไป ลอยกระทงกันนั่นเองค่ะนักเรียนขาสไลด์นี้นะคะคุณครูกุ๊กไก่ให้นักเรียนจดลงในสมุดปกอ่อนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะเป็นความรู้สำหรับนักเรียนค่ะออกสอบท้ายสัปดาห์แน่นอนค่ะ เรามาดูกันค่ะเด็กๆคะเดือนมืดเดือนมืดนะคะตรงกับแรมสิบห้าค่ำค่ะเมื่อกี้ทำไมคะขึ้นสิบห้าค่ำจะเป็นเดือนเพ็ญใช่ไหมคะแต่พอตรงกับตรงกันข้ามค่ะแรมสิบห้าค่ำเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ในวันนี้ผู้สังเกตที่อยู่บนโลกค่ะจะมองเห็นดวงจันทร์ด้านที่ไม่มีแสงนะคะดวงอาทิตย์มาตกกระทบค่ะจึงดูเหมือนว่าดวงจันทร์ไม่ ส่องแสงค่ะเราจึงเรียกว่าคืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับค่ะนักเรียนขาคุณครูกุ๊กไก่นะคะก็ขอให้นักเรียนจดลงไปในสมุดปกอ่อนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ นักเรียนขามาดูกันต่อค่ะเกิดจากการที่อะไรคะเกิดจากการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนตำแหน่งค่ะที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ค่ะทำให้มองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะคะอันนี้คือข้างขึ้นข้างแรมค่ะดวงจันทร์นะคะทำไมคะก็จะเปลี่ยนไปไปในแต่ละคืนค่ะ เด็กๆค่ะเรามาดูกันค่ะปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงค่ะนักเรียนเคยได้ยินไหมคะเกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่กระทำต่อโลกโดยที่แรงดึงดูดของดวงจันทร์มีอิทธิพลมากกว่าดวงอาทิตย์ใกล้โลกมากกว่านะคะและเป็นบริวารของโลกค่ะทำให้น้ำไหลไปรวมตัวกันนะคะตามทิศทางที่ถูกแรงของดวงจันทร์ดึงดูดค่ะผิวน้ำนะคะจึงเพิ่มขึ้นค่ะเรียกว่าน้ำขึ้นขณะเดียวกันค่ะบริเวณตรงข้ามค่ะไกลจากดวงอาทิตย์ผิวน้ำด้านนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะทำให้เกิดน้ำขึ้นเช่นกันค่ะส่วนด้านที่อยู่ในแนวตั้งฉากนะคะกับแรงดึงดูดของดวงจันทร์ผิวน้ำจะไม่เพิ่มขึ้นเราเรียกว่าน้ำลงนั่นเองค่ะ นักเรียนคะเรามาดูกันค่ะปรากฏการณ์น้ำเกิดค่ะคือช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดค่ะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกอยู่ในแนวเดียวกันตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำและวันแรมสิบห้าค่ำแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เสริมกันค่ะทำให้แรงดึงดูดมากน้ำจึงสูงขึ้นค่ะ นักเรียนมาดูค่ะปรากฏการณ์น้ำตายบ้างค่ะนะคะคือช่วงที่น้ำขึ้นไม่สูงดวงอาทิตย์ค่ะดวงจันทร์โลกอยู่ในแนวตั้งฉากกันค่ะตรงกันตรงกับวันขึ้นแปดค่ำและวันแรมแปดค่ำค่ะแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่มากค่ะจึงทำให้น้ำอยู่ในระดับเดิมค่ะ นักเรียนขาปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวันจะมีน้ำขึ้นและน้ำลงวันละสองครั้งค่ะบริเวณตรงกับดวงจันทร์เกิดขึ้นนะขอโทษค่ะบริเวณตรงกับดวงจันทร์เกิดน้ำขึ้นบริเวณที่ตั้งฉากกับดวงจันทร์เกิดน้ำลงนักเรียนเคยไปทะเลบ้านเราไหมลูกไปทำไมคะอ่าไปถึงบางครั้งบางครั้งก็เจอน้ำลงบางครั้งก็เจอน้ำขึ้นใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงค่ะเด็กๆค่ะในคลิปนี้คุณครูกุ๊กไก่นะคะขอขอบคุณนักเรียนมากค่ะที่ตั้งใจเรียนค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย